สวัสดีครับท่านผู้ชม พระปิดตาที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระปิดตาของ หลวงปู่ หรือหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหรือหลวงปู่ ยิ้มนะครับ หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับ เป็นพระปิดตายกมือสองข้างนะครับปิดตานะครับ วันนะจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ วันนะจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ด้านข้างนะครับ อีกข้างนะครับ ฐานนะใต้ฐานนะครับ พระยังมีสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ สมบูรณ์เลยครับ ทองเสียนนะครับ พระปิดตาของหลวงปู่ยิ้มนั้น มี พุทธคุณทางด้าน อยู่ยงคงกระพันนะครับ หรือ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหนังเหนียวนะครับนะ อยู่ยงคงกระพัน แล้วก็หนังเหนียวนะครับ แล้วก็เป็นมหาอุดนะครับ มหาอุดนะครับคือปืนยิงไม่ออก หรือถ้ายิงออกก็ก็ก็ไม่ถูกนะครับไม่ถูกตัว นะฮะผู้ ผู้ที่บูชานะครับนะฮะ นะครับ เป็น เป็นพระเนื้อผงนะครับ พระเนื้อผงนะครับ ผมขอจบการบรรยาย พระปิดตา หลวงปู่ยิ้ม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อแต่ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง นอกจากเป็นมหาอุดแล้วนะครับ ก็ยัง เอ่อ ก็ยัง ให้ เอ่อ ให้โชคลาภนะครับให้โชคลาภเอ่อพระองค์นี้ก็ยังให้ให้ให้โชคลาภนะครับนะ ดีทางโชคลาภแล้วก็เป็น เป็นเมตตา มหานิยมด้วยนะครับ มีเมตตามหานิยมนะครับนะแขวนแล้ว คน คนรัก คนคนที่เกลียดก็จะจะหันกลับมารักใคร่นะครับนะ นะ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ